สวัสดีครับพี่ท่านนะอาทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพาพี่ๆทุกท่านนะครับ มาชม สถานที่บุ่งตาหลัวค่ายสุรนารีนะครับปลาสวายและปลายีสกปลากระโฮนะครับ นานแล้วนะครับที่เราไม่ได้เข้ามาชมที่นี่นะครับ วันนี้เรามาถึงนะครับ เราก็ได้ลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็มีพี่ๆหลายคนนะครับ มาจับจองที่กันก็ค่อนข้างเยอะนะ เรามารอลุ้นกันนะครับ ว่าวันนี้เราจะมีตัวให้นาได้ชมกันหรือเปล่านะครับอ้าวลืม เราลงเบ็ดเป็นเม็ดแรกครับ ผมก็ได้สวายแล้วครับ มาดูสวายครับผมมาดู <laughs> นี่ครับ นี่สายติดเลยครับนี่ครับเป็นไงครับนี่มาแล้วครับมาแล้วนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับนาๆทุกท่านถ้าใครยังไม่มีหมายเรียนเชิญได้นะครับ ที่บุงตาหลัวค่ายทหารสุรนารีครับผมนะครับ ก็ยังไว้ใจได้เสมอครับผม
ไม่พี่
โอเคครับผมอย่าลืมติดตามนะครับ ผมหัวเชื้อแดงฉาบฉวยมีตัวเป็นโดรนแน่นอนครับสวายและปลาเกล็ดนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้ครับ
It's a pretty wonderland. Do not make me cry again. I need you right now.